ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่มีรายได้น้อย ไม่สามารถทำประกันได้ลองฟังคลิปนี้ดูครับ ในอดีตนะครับย้อนไปเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ผมประกอบอาชีพ เป็นอาชีพที่สุจริตครับ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีใครๆก็นับหน้าถือตานะครับ อาชีพนั้นก็คืออาชีพครูนั่นเองครับ แต่เป็นครูอัตราจ้างครับ ช่วงนั้นก็อายุ 20 ต้นๆนะครับ รายได้ก็ 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ผมจึงตัดประกันชีวิตออกจากวงจรชีวิตของผมไปเลยครับ เพราะผมเชื่อว่าคนรายได้น้อยอย่างผมเนี่ยไม่สามารถทำประกันชีวิตได้อยู่แล้วครับ บวกกับความเชื่อเก่าๆที่คนรุ่นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายครับ ส่งต่อกันมาครับว่าการทำประกันนั้นเป็นการหลอกลวงครับ ต้มตุ๋นครับ ก็เลยยิ่งไม่อยากทำประกันไปกันใหญ่เลยครับ แต่ผมมีความฝันครับที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ของผมนั้น ได้จับเงินล้านก้อนแรกในชีวิต ผมจึงเริ่มต้นที่จะพัฒนาตัวเองครับ เพื่อให้ไปสู่จุดมุ่งหมายตรงนั้นให้ได้ แต่ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่เก่งเหมือนใครเขาครับ ผมก็เลยคิดว่ากว่าจะไปถึงเส้นชัยเนี่ยคงต้องใช้เวลานานพอสมควรเลย และถ้าเกิดว่าผมไม่อายุยืนถึงขนาดนั้น ไม่ใช่แค่ความฝันของผมที่จะพังทลายลงนะครับ ความฝันของคุณพ่อคุณแม่ของผมนั้น ก็จะต้องพังทลายลงไปด้วย ผมจึงต้องหาแผนสำรองครับ เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ความฝันของผม ความฝันของพ่อ ความฝันของแม่ จะไม่สูญหายไปกับชีวิตของผมครับ และสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผมเคยมองข้ามในตอนแรก กลับให้ได้ในสิ่งที่ผมต้องการ นั่นก็คือประกันชีวิตครับ ซึ่งในขณะนั้นครับ ผมอายุ 25 ปีครับ แบบประกันแบบตลอดชีพครับ ทุนประกัน 1 ล้านบาทนะครับ ก็ส่งเบี้ยประกันนะเพียงแค่เดือนละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนั้นนะครับผมเงินเดือนแค่ 6,000 บาทนะครับ ก็ส่งเบี้ยประกัน 2,000 เหลือใช้ส่วนตัวนะครับ 4,000 บาทครับ ก็เรียกว่าตึงมืออยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความคิดที่ว่าเราต้องการจะทำนะครับ เพื่อคนที่เรารักนะครับ เราก็ต้องทำให้ได้ครับ นั่นคือแผนสำรองที่ผมเตรียมไว้นะครับ ถ้าตัวผมเองไม่สามารถหาเงิน 1 ล้านบาทแรกมาให้กับคนที่ผมรักได้ ก็ยังมีตัวสำรองครับที่จะมาสร้างเงิน 1 ล้านบาท ให้เขานั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปครับ เวลาผ่านมา 15 ปีครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดผมต้องการจะสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ แบบประกันเดิมนั้นนะครับ ด้วยอายุที่มากขึ้นครับ ผมไม่สามารถที่จะออมในเบี้ยเท่าเดิมได้แล้วนะครับ เพราะว่าเบี้ยนั้นขึ้นตามอายุครับ และผมก็ต้องเซอร์ไพรส์ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อผมได้รู้จักกับแบบประกัน Universal Life ซึ่งให้ความคุ้มครองนะครับในช่วงอายุปัจจุบันของผมนะครับ1ล้านบาทนะครับใช้เบี้ยประกันเพียงแค่เดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นเองครับ และยังได้ลุ้นนะครับในผลการลงทุนของพอร์ตการลงทุนแบบ UL ด้วยครับ ทั้งถูกทั้งดีแบบนี้นะครับไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าทุกคนสนใจนะครับทักข้อความกันเข้ามาเลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาเต็มที่นะครับและพบกับ Cool Bump ได้ใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ